พี่น้อง ข่อยหาแก้วเป๊กบ่พ้อ เลยได้ใส่อันนี้ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อย โอ้ย หอม หอมแดง หอมแขก ใบมะตูมแขกพี่น้อง มาพี่น้อง มาเฮ็ดก้อยส้ม บีบบักนาวลงไป บีบมะนาวลงไป มักส้มหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย เสร็จเรียบร้อย ปรุงรส อูมามิ ผงวิเศษ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา พริกป่น บ่พอค่อยใส่ใหม่พี่น้อง นี่ข้าวคั่ว นี่ ใส่ลงไป เฮ็ดง่ายๆ จังซี้ล่ะพี่น้อง นี่ คน ซิม นัวแล้วพี่น้อง ใส่พริกซอยลงไป หอมค่ะ โคเล โคเล เสร็จแล้วพี่น้อง ก้อยส้ม ก้อยมะนาวเรา เอาไปกินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง มาพี่น้อง เบิ่งก้อยส้ม เผ็ดๆ นัวๆ จวดๆ แกล้มลูกโดดเป็นสวน ไปกินข้าวนำกันจ้า มาจ้ะพี่น้อง ก้อยส้ม บ่ได้พ้อกันโดน มาจัดเหมือนเดิมเลยจ้า ผักมาเป็นสวนคือเก่า ก้อยส้มบ่ได้ใส่เพี้ยเด้อจ้าพี่น้อง ใส่มะนาวแทนเด้อ มาจวดนำกันจ้า สวัสดีค่ะ มาพ้อกันแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสู หายหน้าหายตาไปนานพี่น้อง ติดภารกิจนิดหน่อยพี่น้องเอ้ย ห่างหายแนวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้ก้อยมะนาว ก้อยส้มค่ะพี่น้อง ผักบ้านๆมาเป็นสวน ลูกโดดก็มาเป็นสวนเช่นกันค่ะพี่น้อง และที่ขาดไม่ได้ พี่น้อง ข้อยหาแก้วเป๊กบ่พ้อ เลยได้ใส่อันนี้ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย จวดๆ พี่น้อง ข้าวเหนียว จักเสียงหยังเป็นเสียงหยังนะพี่น้อง เอาตามสภาพ เอาเบิ่ง ก้อย หัว หอมแดง หอมแขก ใบมะตูมแขกพี่น้อง บ่ได้กินโดนก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วมันมัก ผักกาด จักเป็นเสียง อันเสียงหาเสียงอันทับกันเด้พี่น้อง จักเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดบัดนี้ ผักกาด จักเป็นเสียง อันเสียงหาเสียงอันทับกันเด้พี่น้อง จักเบอร์ใดเป็นเบอร์ใดบัดนี้ อยู่หลังบ้านพี่น้อง งามงาม เอา นะ ขออภัยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่ไม่ทานดิบเนาะค่ะ คนที่บ่กินก็จะว่าเป็นตาย้าน กินเข้าไปได้ยังไงเนาะ สำหรับคนที่กินเป็นประจำ เว้าได้คำเดียวพี่น้อง แซ่บ ใบบักตูมแขก สุดยอด แซ่บคือเก่า คำใหญ่ๆ โป่งๆ เหมือนพี่น้อง สุดยอด เข้าเทศกาลบุญบั้งไฟแล้วพี่น้อง ยาวๆ จวดๆ กันเด้อ บ้านใดมีประเพณี บ้านข้อย เมื่อวานเนี่ย แห่ขบวนบั้งไฟ ชุมชนวัดธาตุ อำเภอเมือง เทศบาลเมืองหนองคายเนาะพี่น้อง เพิ่นเพิ่งจุดบั้งไฟเสี่ยงไปหว่างใด ว่าเฮ็ดหยังกะเด้อพี่น้อง มันฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ดูแลสุขภาพด้วย งามนะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง ไปละ เหงื่อมันออก โอ้ย อย่าหาความงามกับช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าหาความสวยงามกับช่องนี้ ไม่มี มีแต่ความแซ่บ